สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับคุณครูเมย์นะคะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
เมื่อเด็กๆฟังเพลงแล้ว เด็กๆคิดว่า ชื่อเพลงนี้น่าจะชื่ออะไรนะ ชื่อเพลงนี้ชื่อว่า ความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ ความปลอดภัยบนท้องถนน ก็จะเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันแล้วนะคะ จากนี้นะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟังคุณครูด้วยนะคะ
วันนี้คุณครูจะมาเล่าเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กๆจะเดินเท้า ให้เด็กๆใช้สะพานลอย หรือข้ามทางม้าลายนะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะเด็กๆ ต่อไปสัญญาณไฟจราจร สีแดงให้รถหยุดนะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองให้ระวังรถนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเขียวให้รถไปได้ค่ะ แค่นี้เองเด็กๆจำได้ไหมคะ ต่อไปจะเป็นสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนน หรือข้ามทางม้าลายนั่นเองนะคะเด็กๆ ถ้าเป็นไฟสีแดงตรงรูปคนให้เด็กๆหยุดก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟสีเขียวให้เด็กๆไปได้ค่ะ แค่นี้เองนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำตามเด็กๆจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ต่อไป อุบัติเหตุและความปลอดภัย ถ้าเด็กๆเกิดอุบัติเหตุ เด็กๆคิดว่ามันจะดีต่อตัวเด็กๆไหมคะ ไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาข้ามถนนเด็กๆต้อง เดินข้ามตรงทางม้าลายนะคะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย ปลอดภัยไว้ก่อนกันแล้วนะคะครูเมย์ก็มีภาระงานให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ สีเขียว ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนเลข 5 และก็นับจำนวนค่ะ แล้วก็เติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย